ทำงานบนที่สูงตั้งแต่กี่เมตรขึ้นไป ถึงจะต้องใช้เข็มขัดนิรภัย เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับคลิปนี้ได้แชร์ไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานบนที่สูงตั้งแต่ 2 เมตรขึ้นไปนะครับนี่ก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะตกลงทำงานบนที่สูงกี่เมตรขึ้นไปถึงต้องใช้เข็มขัดนิรภัยนะครับมาดูข้อกฎหมายกันก่อนนะครับนะเรายังอยู่ที่กฎกระทรวงของการทำงานบนที่สูงปี 2564 นะครับข้อที่9นะครับบอกไว้ว่าในกรณีที่นายจ้าง ให้ลูกจ้างทำงานที่สูงตั้งแต่ 4 เมตรขึ้นไปนะครับ 4 เมตรขึ้นไปนายจ้างต้องจัดทำราวกั้นหรือรั้วกันตก ตาข่ายนิรภัย หรืออุปกรณ์ป้องกันอื่นใดที่เหมาะสมกับสภาพของการทำงานมาอีกแล้วที่เหมาะสมกับสภาพการทำงานนะครับ ทั้งนี้ ต้องจัดให้มีการใช้เข็มขัดนิรภัยและเชือกนิรภัยหรือสายช่วยชีวิตพร้อมอุปกรณ์ตลอดระยะเวลาการ ทำงาน นั้นกฎหมายนี้บอกว่า ความสูง 4 เมตรขึ้นไป ให้ใช้เข็มขัดนิรภัยเชือกนิรภัยสายช่วยชีวิต ตลอดเวลาการทำงานเอ้าที่แล้วทำไมผมไปที่อื่นเขาบังคับให้ผม 1.5 ใช้เข็มขัดนิรภัยแล้ว 1.8 1.7 1.9 2 เมตรใช้เข็มขัดนิรภัยแล้ว นะอย่างที่บอกครับ นะมันเป็น customer requirement ข้อกำหนดของลูกค้า ข้อกำหนดของนายจ้างนะกฎหมายบอกไว้ไง กฎหมายบอกไว้ว่า ในกรณีที่ทำให้ลูกจ้างทำงานสูงตั้งแต่ 4 เมตรขึ้นไปเนี่ย นะครับต้องจัดให้มีการใช้เข็มขัดนิรภัยเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าไม่ได้บังคับไม่ได้กำหนดสูงไม่เกิน 4 เมตรไม่ใช้เข็มขัดนิรภัยได้ไหม ก็ได้ เพราะกฎหมายเขียนไว้งั้นไง นะกฎหมายบอกว่าสูงตั้งแต่ 4 เมตรขึ้นไปต้องจัดให้มีการใช้เข็มขัดนิรภัยนะถ้าไม่ถึง 4 เมตร ก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะคุณจะเอาปลอดภัยหรือจะเอาตามกฎหมายล่ะถ้าคุณจะเอาปลอดภัยนะเมตร 2 เมตรคุณก็ใช้ไปเถอะนะแต่ถ้าคุณเอาตามกฎหมาย 4 เมตรก็ค่อยใช้ นะครับแต่ถ้าเป็น customer requirement หรือเป็นข้อบังคับ ของ ลูกค้า ของ consult ของนายจ้าง เขาบังคับกี่เมตรคุณต้องใช้ตามนั้นนะครับเขาบังคับ 1 เมตรต้องใช้เข็มขัดนิรภัยคุณก็ต้องใช้นะใช้ยังไงก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะแต่ถ้า นายจ้างเขาไม่ได้บังคับนะกฎหมายก็บอกว่า 4 เมตรขึ้นไปนะต้องจัดให้มีการใช้เข็มขัดนิรภัยเชือกชีวิตเชือกนิรภัย นะครับเนาะนั้นทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในกรณีที่นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานในที่สูงตั้งแต่ 4 เมตรขึ้นไป นายจ้างต้องจัดทำราวกั้นหรือรั้วกันตกตาข่ายนิรภัยหรืออุปกรณ์ป้องกันอื่นใดที่เหมาะสมกับสภาพของการทำงานราวกั้นหรือรั้วกันตกตาข่ายนิรภัยไม่ทำได้ไหม ไม่ทำก็ได้ นะ อ้าวไม่ทำแล้วไม่ผิดกฎหมายเหรอเขาบอกว่าหรืออุปกรณ์ป้องกันอื่นใดที่เหมาะสมกับสภาพการทำงานถ้าตรงนั้นมันไม่จำเป็นต้องทำราวกั้นไม่จำเป็นต้องทำรั้วกันตกไม่จำเป็นต้องทำตาข่ายนิรภัย นะคุณก็ใช้อุปกรณ์ป้องกันอื่นใดอะที่คุณเห็นว่ามันเหมาะสมอะ อะไรก็ได้ นะคุณไม่ใช้ตาข่ายนิรภัยแต่คุณใช้วัสดุรองรับอื่นๆที่มันมีคุณสมบัติเหมือนตาข่ายนิรภัยและได้มาตรฐานได้รับการยอมรับได้รับการคำนวณออกแบบโดยวิศวกรก็ได้เป็นแผงเหล็กกั้นเป็นตะแกรงเหล็กเหนียวกั้นก็ได้นะครับดังนั้นกฎหมายค่อนข้างจะเขียนไว้กว้างๆแล้วก็ยืดหยุ่นให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถปฏิบัติตามได้นะครับนะหรืออุปกรณ์ป้องกันอื่นใดที่เหมาะสมกับสภาพของการทำงานทั้งนี้ต้องจัดให้มีการใช้เข็มขัดนิรภัย เชือกนิรภัย สายช่วยชีวิต พร้อมอุปกรณ์ตลอดเวลาการทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นเข็มขัดนิรภัยใช้กันตั้งแต่กี่เมตรขึ้นไป 1 ตาม customer requirement ตามข้อกำหนดของลูกค้า consult นายจ้าง 2 ถ้าลูกค้าไม่ได้บังคับไม่ได้กำหนด ไม่ได้มีอะไรมาให้เราก็ตามกฎหมายนะครับ 3 ถ้าเราจะทำดีกว่ากฎหมายเราก็ทำมาตรฐานของเราให้มันสูงกว่ากฎหมายก็ได้กฎหมายบอก4เมตรใช้เข็มขัดนิรภัยเราก็ไปกำหนดเอาเองก็ได้1เมตร2เมตรนะเพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยของลูกจ้างของเรานั่นแหละนะเขาไม่เจ็บไม่ตายไม่เสียชีวิตใครได้ประโยชน์อ่ะ นายจ้างได้ประโยชน์จป.ทำอะไรจป.ก็กฎหมายข้อนี้ ไปแนะนำนายจ้างพี่กฎหมายบอก4เมตรนะ แต่เราทำสูงกว่ากฎหมายได้นะเพราะว่าตกมาเมตรหนึ่งตกมา2เมตรก็ตายกันเยอะแยะ นะครับทำยังไงจะไม่เจ็บไม่ตายล่ะ เราทำเป็น requirement ของเราเลยดีกว่าเป็นข้อกำหนดของเราดีกว่าเป็นข้อบังคับเป็นคู่มือของเราเลยดีกว่าเพื่อความปลอดภัยสูงสุดและก็เพื่อ high standard ของเราอะนะครับงั้นอย่าลืมไปเสนอแนะนำนายจ้างนะครับนะเป็นหน้าที่ของจป.นะครับที่จะต้องตรวจสอบและแนะนำให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัย ด้วยนะครับงั้นวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ